ท้าทายตั้งแต่การเข็นเส้นฝ้ายทางเครือและทางต่ำหรือเส้นพุ่งให้มีขนาดแตกต่างชัดเจน โดยเป็นผ้าพื้นที่มีจุดยืนเลียนแบบเนื้อผ้ายีน เทคนิคต่างๆจึงยากและแปลกใหม่ไปกว่าการตำหูกที่คุ้นชิน หากการแก้โจทย์ใหม่ๆในผืนผ้าของช่างทอบ้านนาหนองบง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย อาจไม่ต่างจากชีวิตชาวชุมชน ที่ต่อสู้ยาวนานกับโจทย์ใหญ่ หลังได้รับผลกระทบจากการทำเหมืองแร่ทองคำในพื้นที่มากว่า สิบ ปี
ลูกที่เขาเอาไปแล้วเรียกว่าภูทับฟ้า แล้วเขาพอภูทับฟ้ามันหมดเขาจะเอาภูเหล็กต่อ
อ๋ออันนี้คือเป็นเป็นที่อีกที่หนึ่งที่กังวลกันอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ เขาโจจะเอาแล้วแหละแต่เราไปเจอเราก็ค้านไว้ทันหกหมู่บ้านรอบนี้เราเราใช้ ประโยชน์จากภูทับฟ้านี้เยอะมากฝั่งโน้นก็จะเป็น บ้าน ฟักห้อยกุกสะโทนเนี่ย เราต้องทำมาหากินมีมันมีสัตว์ทุกชนิดเนาะอยู่ที่นั้นก็มีผักมี อะไรเยอะมันตามคลองน้ำมามันก็จะมีกุ้งหอยปูปลามีกบมีเขียดมีอะไรหากินได้ เราเรียกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตของชาวบ้าน
เมื่อป่าเขาที่เปรียบดังอู่ข้าวอู่น้ำในบ้านเกิด สลายไปชั่วพริบตา พร้อมผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม การปนเปื้อนสารเคมีที่ยังคงอยู่ แม้เหมืองแร่ทองคำในพื้นที่ถูกสั่งปิดไปราวเจ็ดปี หลังชาวชุมชนนาหนองบงต่อสู้จนได้รับชัยชนะ
มันมีบ้านบ้านให้ผูกอยู่อีกอีกหลุมหนึ่งที่เขาจะเอา มีมี
คือรอบๆนี้มีอีกหลาย
ใช่มีหลายที่อยู่
หากทุกวันนี้แม่รถระนองกองแสน ช่างทออาวุโสก็ไม่อาจวางใจ เมื่อความอุดมสมบูรณ์รอบด้านยังเป็นที่ต้องการของคนภายนอก
ดอกฝ้ายนะคะ จะบอกได้ว่าเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นแล้วก็สัญลักษณ์สำคัญในการต่อสู้ของแม่แม่ช่างทอผ้าที่บ้านนาหนองบงก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าที่นี่ปลูกฝ้ายนะคะ ปลูกเอาไว้ขายเลย แต่ปัจจุบันบ้านไหนทอผ้าบ้านนั้นเขาก็จะปลูกเอาไว้ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่านี่นะคะ จากดอกฝ้ายที่เราเห็นนี้ สุดท้ายก็จะกลายเป็นเส้นใยเป็นผ้าทอสวยๆ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ แล้วก็แม่ๆทุกคนใส่หัวใจลงไปนะคะ เพื่ออยากจะให้ผืนผ้าเป็นสื่อกลางบอกเล่าเรื่องราวของชุมชนค่ะ
มันไปไกลมากเลยนะแม่ตั้งใจไว้ว่าจะสื่อสารด้วยผ้าผ้าฝ้ายของเราที่ไปให้กับคนทั่วโลกได้รู้ว่าเราทำสิ่งนี้อยู่เพื่อชุมชนของเราเพื่อบ้านของเราว่าจะเอาฝ้ายเป็นเป็นตัวนำ มันก็ได้จริงๆได้ทั้งใจคนได้ทั้งได้ทั้งรายได้ใช่ไหมได้ทั้งความอบอุ่น ได้ทั้งมีความสุขในการทำอย่างยายนั่งทออย่างเงี้ยทำไปก็มีความสุขไปนะทำทำผ้าเนี่ยมันคิดถึง ส่วนหนึ่งก็รายได้ ส่วนหนึ่งก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะมันมันมันในใจมันมีความชุ่มชื้นอยู่ในใจ
การต่อสู้ไม่เคยโดดเดี่ยว เมื่อผืนผ้าที่เป็นตัวแทนพลังชุมชน รวมกลุ่มกันในนามกลุ่มตำหูกบ้านนาหนองบงสู้เหมือง มีคนมองเห็น ผ้ายีนจากเส้นฝ้ายจึงกลายเป็นอีกสัญลักษณ์ที่กลุ่มนักออกแบบผ้าในนามวิสโดเมทีฟสร้างสรรค์ขึ้นจากเรื่องราวและกำลังของช่างฝีมือนาหนองบง
รู้สึกว่าเจอแม่แม่ครั้งแรกแล้วแบบ รู้สึกได้ถึง energy อะไรบางอย่างไม่ได้ไม่ได้ที่หน้าแกไม่ได้แบบ
อืม
action อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือแม่แม่อย่างเงี้ยนั่งอยู่เฉยๆแต่ว่าตัวงานมันแสดงออกได้หมดเลยอะไรเงี้ยอย่างเมื่อกี้ที่เราเจอผ้าเนาะเออแล้วก็แบบเห็นการเล่นคู่สีอะไรอย่างเงี้ย
อืม ที่นี่มันจะแบบว่ามี character ของความแบบ ความไม่เข้ากันความพุ่งความแบบเหมือนสีที่มันขัดกันอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในทีแต่งานออกมามันก็สะท้อนตัวตนคือทุกอย่างมันกลมกลืนกันไปหมดเลยผ้ายีน
พุ่งพุ่ง
ที่มีความต้องการของคนต้องการใช้อยู่แล้วแหละแล้วก็สอดคล้องกับเรื่องของเหมืองเพราะว่ายีนกับเหมืองมันเป็นของคู่กันนับตั้งแต่มันเริ่มเกิดขึ้นมาเราก็เลยคิดว่าเออมันเป็นเนื้อหาที่สอดคล้องกันแล้วสามารถทดลองทำที่นี่ได้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าค่อยๆ พัฒนามาเรื่อยๆในหลากหลายรูปแบบ
จากวันที่เริ่มกลับมานับหนึ่งปลูกฝ้ายในวันที่ไม่มีแม้กระทั่งโฮงค้นหมี่ ต้องใช้สองขาพันฝ้ายเพื่อมัดลาย มัดหมี่ลายหลุมเหมืองและลายรอยแล่ แม้ไม่วิจิตรหากกินใจด้วยเรื่องราวชุมชน จนได้รับรางวัลระดับจังหวัด สร้างกำลังใจให้กลุ่มช่างทอกว่าสิบชีวิต ยืนหยัดต่อสู้ด้วยผ้าทอ และยังมีองค์กรไม่แสวงหากำไรในสหรัฐอเมริกา และกลุ่มคนทำงานคราฟต์ภาคอีสานอยู่เคียงข้าง สนับสนุนงานฝีมือจากชุมชนเล็กๆ ที่ปกป้องความงดงามของบ้านเกิด โดยมีชีวิตเป็นเดิมพัน
จริงๆแล้วมันบ้านเราเราไปไหนไม่ได้เราอยู่ที่นี่ หลังโซนฝาแล้วยังไงก็ต้อง สู้เพื่อคนข้างหลัง
อัญชลีโปสุวรรณ ThaiPBS รายงาน